วันนี้วันนี้แล้วที่จะมีการแถลงข่าวเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตพี่
โอ้เรื่องใหญ่ครับ
สวผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะรอโปรดเกล้านะคะแล้วก็รอรอรองานที่ท้าทายของสวซึ่งจะมีสวสายสีน้ำเงินเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสวอิสระไม่มีแล้วไปอยู่สายสีน้ำเงินหมดแล้วนะคะที่เหลือก็จะเป็นสวสายสีส้ม
อือหือ ค่ะ
มีสายสีขาวด้วยไงหมอเปรมศักดิ์เนี่ย
ซึ่ง โอ้ยพี่ไปแล้ว หมอเป็นหมอแปนนะนะ
หมอเปรมได้เท่าไหร่เมื่อวานนี้ได้
หมอเปรมได้เดี๋ยวนะ
สิบสามใช่ไหม
ไปแล้วไปเป็นสีน้ำเงินแล้วพี่พี่ก็รู้
อืม
สิบสามสิบสาม
นิสัยหมอเปรมดี
อ่าหมอเปรมศักดิ์ได้สิบสาม
โอ้ ย
อ่า
นะครับ
อ่า
สายสีขาวสีอิสระอะไรล่ะไม่มี
ไม่มี
ก็พยายามบิ้วสร้างภาพไปเห็นว่าแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นู่น มันวิ่งฟาสแปดเลยอ่ะ <laughs> กลัวไปไม่ทัน แล้วนี่ก็เหลือสายสีส้มอยู่เนี่ยไม่ไม่เกินสิบห้าคนสายสีส้มซึ่งตะเวนมาเป็นปีนะ
ค่ะ อืมอืม
ได้แค่สิบห้าคนแต่ประเด็นสายสีส้มเนี่ยพังทลาย เพราะนันทนา
อืม
นันทนาทำตัวเอง นันทนาทำให้คนรู้สึกว่าไม่น่าไว้วางใจ
อืม
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องการอะไร
ค่ะ
ทำภาพที่นันทนาสื่อมาสู่สังคมเนี่ยเป็นภาพของผู้หญิงที่เกี้ยวกาด
ดูก้าวร้าวอ่ะพี่
ครับ
อืมเกี้ยวกาดเล่นงิ้วตลอดเวลา
อืม อืมอืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะพาเราไปทางไหน
เนี่ยดูดู
ดูท่าทางเอ่อ
ดูท่าทางนะครับคือคนเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยครับแต่ว่า ลักษณะการพูดนะครับแล้วก็ถ้อยคำที่ใช้เนี่ยมันเหมือนกับสร้างรอยร้าวเนาะ
ดูเหยียดคนอื่น
สร้างความแปลก
อืม
ตลอดเวลา
แยกนะครับ
พี่
แล้วก็หลังเลือกเนี่ยครับแทนที่จะแสดงความยินดีนะ
ไม่จบอะค่ะ
ซึ่งเป็นมารยาทนักการเมืองเนี่ยมัน
อืม
สู้กันแพ้ชนะนี่มันก็เป็นเรื่องของการเมืองเนาะ
แกไม่แฟร์นะไม่
ใช่
อืม
แฟร์อืม
ใช่เหมือนพรรคก้าวไกลอะค่ะคือพอสู้ในกระบวนการไม่ได้ปุ๊บจะต้องออกมาโพสต์โซเชียลแล้วให้คนในโซเชียลเนี่ยมาให้กำลังใจตัวเอง
โอ้โหเนี่ยดู character แกนะเนี่ย
ดูก้าวร้าวอะ
แล้วก็อ่านเตรียมมาอย่างดีนะครับ
แกอ่าน
และนี่ฮามากนะน้องพิมพ์ตอนแรกเนี่ย
อืม ค่ะ
คุณนันทนาเนี่ยบอกว่าต้องไม่มี limit คือการแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยต้องไม่มีกรอบเวลา
ค่ะ
หลังจากที่มีคนเสนอว่าให้พูด
ห้าถึงเจ็ดนาที
ได้ในห้านาทีถึงเจ็ดนาทีงงเลยบอกเฮ้ยไม่มีกรอบเวลาที่คุณจะพูดถึงขนาดไหน
ชีวิตเกินร้อยจริงวะ
ไม่งั้นนะพี่น่าจะประชุมสิบแปดชั่วโมงอะค่ะไม่น่าจะแปดชั่วโมง
อ่าคือแกเหมือนแบบแกแกเหมือนกับแกมีแกแกควรจะต้องปรึกษาแพทย์อะปรึกษาแพทย์
อืม
อ่า
เนี่ยค่ะพอเสร็จแล้วแกก็มาโพสต์ในโซเชียล
ให้ให้ทั้งภาษาไทยและภาษา
อืม
ภาษาอังกฤษใช่ค่ะแล้วให้คน
อังกฤษ ปรึกษาแพทย์หน่อยเถอะอืม
อ่าปรึกษาหมอเกต
ปรึกษาหมอเกตไม่ได้มันมีปัญหาเรื่องวุฒิ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปหาหมอเออฉันฉันว่านะอาจารย์นันทนาทีนี้เอาละเรื่องสวจบเดี๋ยวก็คงจะต้องมีฉากทัศน์ต่อไปในในสวคงจะต้องตะลุมตะลุมบอลกันอีกยกใหญ่
อืม ค่ะ อืม